พลตรีวิทยาแก้วพรมรองแม่ทัพภาคที่ 3 พร้อมด้วยนายสืบพงษ์นิ่มพูลสวัสดิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ พลตรีวัชรพงษ์แก้วแจ้ง ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 36 พลตรีสกลเพชรทอง ผู้บัญชาการกองพลพัฒนาที่ 3 พร้อมด้วยนายสุขเสริญบัวอิน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังบาล และหน่วยงานราชการในพื้นที่ ร่วมในพิธีเปิดกิจกรรม ปลูกต้นไม้เส้นทางสายภูทับเบิก บ้านนาสะอุ้ง ตามโครงการ ท้องถิ่นไทย รวมใจภักดิ์ รักสิ่งแวดล้อม เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา โดยเส้นทางดังกล่าวประชาชนที่อาศัยบริเวณภูทับเบิก บ้านนาสะอุ้ง ตำบลวังบาล อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ และบ้านหมากแข้ง ตำบลกกสะทอน อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย ใช้เป็นเส้นทางสัญจรในพื้นที่ และการลำเลียงพืชผลทางการเกษตร มีความเดือดร้อนในเรื่องของเส้นทางสัญจร ที่มีความชำรุดเสียหายมาเป็นเวลานาน นอกจากนี้ยังเป็นเส้นทางที่ใช้ในการเดินทางท่องเที่ยว จากบ้านภูทับเบิก จังหวัดเพชรบูรณ์ ไปยังอุทยานเทิดพระเกียรติบ้านหมากแข้ง ตำบลกกสะทอน อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย เส้นทางดังกล่าวดำเนินโครงการโดยกองทัพบก โดยผู้บัญชาการทหารบกได้มอบหมายให้กองพลพัฒนาที่ 3 เป็นหน่วยงานก่อสร้างเส้นทางดังกล่าว โดยบูรณาการงบประมาณจากภาคเอกชนทุกภาคส่วน ในการดำเนินการก่อสร้างจำนวน 51 ล้านบาทเศษ ก่อสร้างระยะทาง 14,205 เมตร สำหรับการจัดกิจกรรมปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติ เส้นทางสายภูทับเบิกบ้านนาสะอุ้ง เพื่อสร้างความสวยงามให้กับเส้นทางดังกล่าว โดยทำการปลูกต้นพญาเสือโคร่งและหญ้าแฝกตลอดแนวเส้นทาง
สำหรับการปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติในวันนี้ ก็สืบเนื่องมาจากทางกองทัพบกได้มีการสร้างเส้นทางสายบ้านภูทับเบิกอำเภอหล่มเก่าไปผ่านบ้านนาสะอุ้ง และก็ไปบ้านหมากแข้งในเขตของจังหวัดเลยนะครับ ระยะทางประมาณ 14 กิโลเมตรเศษๆซึ่งเป็นการสร้างเส้นทางเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 72 พรรษานะครับ และเราก็หลังจากได้มีการสร้างเส้นทาง ใกล้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มีการ จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือจากทาง จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์และก็องค์การบริหารส่วนตำบล วังบานนะครับเป็นอย่างดีในการที่จะช่วยกันอนุรักษ์ ทรัพยากรป่าไม้ด้วยการปลูกต้นไม้ริมสองข้างทางประกอบไปด้วยพระยาเสือโคร่งและก็ปลูกหญ้าแฝกนะครับเป็นการเฉลิมพระเกียรติ
ครับก็ต้องกราบขอบพระคุณทางกองทัพบกนะครับที่ได้กรุณาทำถนนเส้นนี้ให้กับพี่น้องชาวเพชรบูรณ์ครับ ผมเรียนว่าที่ผ่านมานะพี่น้องบ้านนาสะอุ้งนะมีความยากลำบากในการเดินทาง รวมถึงกรณีที่มีคนเจ็บป่วย และในฤดูแล้งเองเนี่ยก็มีเรื่องของความรถไฟป่า ถนนเส้นนี้เป็นถนนเส้นที่สร้างความมีชีวิตชีวา ให้กับพี่น้องตั้งแต่ภูทับเบิกนาสะอุ้งและจังหวัดเลย ให้สามารถ ใช้ทางคมนาคมได้ตลอดทั้งปีครับซึ่งที่ผ่านมาผมเรียนว่าเราจะใช้ได้แค่ช่วงที่ไม่ใช่ฤดูฝน แต่หมายความว่าณเวลานี้เนี่ย ชาวเพชรบูรณ์ภูมิใจครับที่ได้เกิดเส้นขึ้น โดยพระองค์ท่านได้เมตตา มา ในเรื่องเกี่ยวกับการเฉลิมพระเกียรติครับขอบพระคุณครับ
โครงการปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในวาระครบ6รอบ 72 พรรษาครับ ตามที่องค์การบริหารส่วนตำบลวังบาลร่วมกับกองทัพบก และร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการพี่น้องประชาชน ชาวตำบลวังบาลทุกหมู่ ไม่ว่าจะเป็น หมู่ บ้านทับเบิก บ้านนาสะอุ้งก็มีผลตรงนี้ด้วยนะครับ ก่อนนั้นมาอดีต ก็หนทางก็ลำบากนะครับ การคมนาคมก็ไม่สะดวกสบายเท่าไหร่ไปการรักษาพยาบาล ก็เป็นปัญหาอุปสรรคตลอดมาจนกระทั่งปัจจุบัน นี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณทางทุกภาคส่วนที่มีส่วนร่วมในการก่อสร้างถนนและปลูกต้นไม้ในวันนี้ครับผม
ก็ผมได้รับภารกิจจาก ทาง กองทัพบกนะครับให้มารับผิดชอบการก่อสร้างทางเส้นนี้นะครับ มีระยะทางทั้งสิ้นเนี่ย14 กิโลเมตรเศษ ใช้เป็นถนนคอนกรีตกว้าง 4 เมตรนะครับยาว 14 กิโลเมตรเศษแล้วก็ใช้เวลาดำเนินการเนี่ยให้แล้วเสร็จภายใน 4 เดือนนะครับ ซึ่งเมื่อเข้ามาในพื้นที่แล้วเนี่ย ก็งานค่อนข้างจะยากครับเนื่องจากว่าเป็นภูเขาและก็ลาดชันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ เรื่องการระบายน้ำของถนนนะแล้วก็ความปลอดภัยในการใช้งานของพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับ ซึ่งเราหวังว่าเส้นทางเส้นนี้เนี่ย จะ จะไม่ทำให้ประชาชนเดือดร้อนในเรื่องของการประสบอุบัติเหตุอะไรต่างๆนะก็พยายามที่จะรักษาความปลอดภัยให้เขาครับ มี
ผมในฐานะมณฑลทหารบกที่ 36 ซึ่งรับผิดชอบพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ก็มีหน้าที่ประสานงานบูรณาการใน ภาคทุกภาคส่วน การจัดกิจกรรมครั้งนี้ก็ทุกภาคส่วนเข้ามาเกี่ยวข้อง โดยเฉพาะของท้องถิ่น ซึ่งรับผิดชอบพื้นที่ ในเขตท้องถิ่น ซึ่งการบริการปลูกป่าครั้งนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ป่าไม้และพื้นที่อุทยาน นั้นเจ้าที่ที่ร่วมโครงการก็ทั้งเจ้าที่ป่าไม้และก็เจ้าที่อุทยานเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าพนักงานจำเป็นต้องอยู่ในโครงการ ก็ทางเทศบาลก็ทำเสนอโครงการผ่านไปที่ผู้ว่าลงฝ่ายปกครอง และถนนเส้นนี้ตามที่เมื่อสักครู่เนี่ยเป็นถนนที่เป็นพื้นที่รอยต่อ 3 จังหวัด 3 อำเภอก็คือจังหวัดเพชรบูรณ์ในเขตวังบาลแล้วก็จังหวัดพิษณุโลก นะครับซึ่งอยู่ทางด้านหลังเนี่ยแล้วก็จังหวัดเลยอำเภอด่านซ้าย แล้วเป็นพื้นที่ปรมาคมสำคัญ ในทางด้านยุทธศาสตร์ในอดีต ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระยศตอนนั้นร้อยเอกออกรบในอุทยานหมากแข้งก็ทางพี่น้องประชาชนก็ต้องการเทิดเกียรติพระองค์ท่านนะครับเส้นทางที่เข้าก็ลำบากเส้นทางเดิมที่เข้าทางด่านซ้ายเนี่ยค่อนข้างลำบากและท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ยมีข้อจำกัด ถ้าเราต่อ ถนนเส้นนี้ต่อเชื่อมนักท่องเที่ยวที่มีอยู่แล้วในเขตของเขาค้อก็ดี เขตอุทยานทุ่งแสลงหลวงก็ดี แล้วก็ทับเบิกก็ดีก็จะไปต่อเชื่อมในเขตอุทยานหมากแข้งเป็นการเทิดพระเกียรติพระองค์ท่าน แล้วผมดูแล้วถนนเส้นนี้เนี่ยอนาคตน่าจะไปด้วยดี ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยว ภาคการเกษตรซึ่งพี่น้องประชาชนสามารถใช้เส้นทางตรงนี้ ในการขนย้าย พืชผลทางการเกษตร แล้วก็พื้นที่หลายจุดที่ถูกบุกรุกขึ้นมาเราก็คงจะต้องขอคืนจากพี่น้องประชาชน สร้างสภาพสิ่งแวดล้อมโดยการปลูกป่าวันนี้เป็นวันแรก kick off วันแรก กิจกรรมต่อไปก็คงจะมีการปลูกป่า และกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นการแข่งแรลลี่วิ่ง มินิมาราธอนวิ่งฮาล์ฟเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวซึ่งเพชรบูรณ์เนี่ยจะเป็นแม่งานหลัก ทุก ฤดูหนาวเนี่ยจะมีการจัดกิจกรรมประจำในพื้นที่อำเภอเขาค้ออยู่แล้วก็เราก็ดึงกิจกรรมพวกนี้เข้ามาในเส้นทางเส้นนี้ต่อเชื่อมไปยังด่านซ้ายแล้วก็ผ่านในพื้นที่ของเขตอุทยาน เป็นการกระตุ้นให้นักท่องเที่ยวที่ไม่ใช่มีเฉพาะคนไทย นักท่องเที่ยวที่ต่างชาติก็เข้ามา